สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันดึกหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะตีสองแล้วแต่ว่าวันนี้แล้วก็ช่วงเวลานี้มีเพื่อนๆหลายคนที่กำลังจะซื้อไม้เทนนิสใหม่นะครับ บางคนก็เป็น beginner บางคนก็เป็นคนที่เล่นเทนนิสมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีแคมเปญ Easy e-receipt ที่เขาต้องการที่จะใช้ benefit จากการลดหย่อนภาษีเมื่อทำการช้อปปิ้งนะครับร้าน Sachio Tennis ก็อยู่ในโครงการนั้นด้วยเช่นกันนะครับ เราสามารถออก e-tax ให้นะฮะแต่ว่าวันนี้วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องของอัปเดตไม้เทนนิสที่เปิดตัวใหม่ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็อาจจะพูดถึงว่าเราควรจะดูไม้เทนนิสรุ่นไหนบ้าง ที่ทั้งเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นรุ่นในปีที่แล้ว แต่ว่ามันยังเป็นแร็กเก็ตที่ได้รับความนิยมอยู่ในในช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับโอเค แต่ก่อนที่จะจะจะไปถึงรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะโฟกัสไปที่เรื่องของเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักแบรนด์เทนนิสมาก่อนเลยนะครับ แล้วเวลาที่จะตัดสินใจซื้อแร็กเก็ตเนี่ย ผมคิดว่าความน่าเชื่อถือของแบรนด์เนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญนะครับประเภทของนอกจากเรื่องของประเภทของแร็กเก็ตมีเรื่องของแบรนด์ มีเรื่องของรุ่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องของสเปคนะฮะคือผมว่าไอ้สามสี่ factor นี้มันจะทำให้เพื่อนๆสับสนนะครับ คือบางคนเขาอาจจะไม่มีbackground ในเรื่องของเทนนิสมาเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีเพื่อนรอบตัวที่รู้เรื่องเทนนิสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้อง research กันหนักหน่อยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็อาจจะเคยได้ยินแบรนด์พวก Wilson Head นะครับ หรือว่า Babolat Yonex อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะว่าแต่ละแบรนด์เขาเป็นยังไง ผมขอแชร์ตัวเลขให้ดูก่อนละกันว่าในเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา เราเปิดร้านตั้งแต่เดือน July ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะจนตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่ง ปี น่าจะ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะครับ เราขายแร็กเก็ตไปกว่า สองพัน แร็กเก็ตนะฮะจากตัวเลขที่เห็นเนี่ย สองพันแปดสิบเจ็ด แร็กเก็ตเนี่ยก็เป็นตามที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่าวิลสันคืออันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาก็คือ Head นะครับแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์เนี่ยแล้วอาจจะเป็นแบรนด์ใหม่ก็คือ Tecnifibre นะครับเดี๋ยวผมจะมาลง detail ตรงนั้นอันดับ สี่ เป็น Babolat อันดับ ห้า Yonex นะครับ Solinco เป็นแบรนด์ Tennis ที่ผมเป็นผู้นำเข้าเองเป็น Exclusive Distributor นะครับก็อยู่ในอันดับท้ายๆนะครับแล้วก็จะมี Focal กับ Lacoste นะครับ Lacoste เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่าเขาเป็นเป็นแฟชั่นนะครับแต่ว่า Lacoste ในเทนนิสเนี่ยเขาเป็นถือว่าเป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับร้านค้าที่จะขายสินค้าของ Lacoste ได้เนี่ยจะต้องมียอดขายของ Tecnifibre ในอัตราส่วน สิบต่อหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าผมขายต้องการขาย Lacoste หนึ่งไม้เนี่ยผมจะต้องขาย Tecnifibre ให้ได้ก่อน สิบ ไม้นะครับถึงจะมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวเลขของ Lacoste เนี่ยมันมันไม่เยอะนะครับเป็นข้อมูลเริ่มต้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่โอเคอาจจะรู้สึกว่าการตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยขอขอแบรนด์มาก่อนแล้วกันเอาเอาแบรนด์ที่คนเชื่อถือนะครับนี่คือแบรนด์ที่เราขายดีในปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับส่วนอันต่อมาเนี่ยจะ break down ลงมาถึงถึงรุ่นแล้วนะครับผมว่าหลายๆคนก็คงได้ยิน ชื่อรุ่น Blade Speed Boom Pure Aero E-Zone อะไรพวกนี้ซึ่งโอเค อาจจะยังไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะเจาะไปทีละตัวแต่แต่ว่าในสไลด์เนี่ยจะให้เห็นว่าอันดับหนึ่งที่ที่เป็น Racket Family ที่ขายดีก็คือ Wilson Blade นะครับ อันดับ สอง เป็น Head Speed นะครับ ซึ่งปกติทั้ง สอง อันเนี่ยมันจะเป็น racket สำหรับคนที่ตีเทนนิสมาแล้วนะครับ หรือว่านักกีฬานะฮะนักกีฬาเยาวชนอะไรพวกนี้เขาจะจะจะรู้จัก Racket Family พวกนี้ดีนะครับ ส่วนที่ upcoming ขึ้นมาใหม่ก็คือ Technic Fiber ที ไฟว์ ขายดีเป็นอันดับ สาม Head Boom Boom เนี่ยเป็น racket สำหรับ beginner โดย แท้ True นะ ตัวเนี้ยเป็น racket family ที่เขาสร้างมาสักน่าจะ สาม ปีแล้วนะครับไอเดียของเขาก็คือว่าทำ racket ที่ตีง่ายที่สุดถึงขนาดว่าคุณไม่มีโค้ชคุณก็อาจจะตีได้นะครับ เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Wilson Clash นะฮะ ต่อมาเป็น Pure Aero นะครับ Pure Aero ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ไปสนามเทนนิสที่ไหนก็ต้องเจอคนใช้ Pure Aero อย่างน้อยโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของสนามนะครับ ที เอฟ เอ็กซ์ วัน เป็น Tecnifibre ตระกูล Power นะครับสำหรับ beginner เช่นกัน Yonex E-Zone นะฮะก็อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่ดี รู้รู้กันแล้วอยู่ดีนะครับ ก็เป็นไม้เทนนิสที่ทั้ง beginner แล้วก็นักกีฬาใช้กันอยู่เยอะนะครับ โดยเฉพาะนักกีฬาเพราะว่า E-Zone เนี่ยเป็นไม้ control ที่มี power ดีนะครับ โดย definition เนี่ยเขาเรียก E-Zone ว่าไม้ power แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยพวกเราคิดว่ามันเป็นไม้ control ที่มี power ดีมากกว่านะครับต่อมาเป็น Wilson Shift นะฮะ Wilson Shift ก็จะเป็น racket คอนเซปต์ใหม่นะครับ ช่วยช่วยให้คนที่ต้องการตี top spin สามารถตี top spin ได้ง่ายขึ้นจากวงสวิงแบบเดิมๆ ซึ่งอาจจะเป็น flat หรืออาจจะเป็นกึ่ง flat กึ่ง spin เนี่ยแต่ว่า outcome ที่ได้มาเนี่ยมันจะได้ spin ที่ดีนะครับ Wilson Clash Wilson Clash ก็เป็น racket ที่ดีไซน์ขึ้นมาสำหรับ new beginner หรือว่าคนที่อาจจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหยุดเล่นไปนานมารื้อฟื้นวงสวิงนะฮะจะเป็น racket ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี จนทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ตีด้วยตัวเราเองนะครับ เหมือนก็มีมีมีผู้ช่วย ช่วยตีตลอดเวลานะครับ อย่างที่เล่าให้ฟัง Clash จะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Boom นะฮะโอเค อันนี้เป็นเป็นภาพของ Racket Family นะครับ ต่อมาเนี่ยจะเป็นเจาะลงไปถึงรุ่นแล้วนะครับ Racket Model อันดับหนึ่งที่ขายดีเป็น ที ไฟว์ สามร้อย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนผมจะทำเป็น episode แยกออกมานะครับรองลงมาก็จะเป็น Blade ร้อย แอล ซึ่งก็เป็นไม้ control นะครับ แต่ว่า beginner หลายคนก็ใช้นะครับรองมาเป็น ที ไฟว์ สองร้อยแปดสิบ ซึ่งมีความคล้ายกับ Blade ร้อย แอล นะครับ เป็นไม้ control เหมือนกันแต่ power ดีกว่า แล้วก็ feel ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบตีแบบฟาดๆเนี่ยก็จะเป็น Blade ร้อย แอล นะครับรองลงมาเป็น E-Zone เก้าสิบแปด นะครับ ก็จะเห็นว่าในใน สิบ อันดับแรกๆเนี่ยมันมันจะเป็นไม้ control ซะส่วนใหญ่เนาะเอ่อซึ่งโอเค เพื่อนๆที่เป็น beginner อาจจะไม่ค่อยอินกับ list นี้ทีเนี้ยผมอยากจะให้ดูตัวเลขของ Jan สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เราจะเริ่มมี racket ที่เป็น beginner เข้ามาแล้วนะครับ ที่ขายดีในเดือน เดือนมกราคมที่ผ่านมานะฮะก็จะมี Pure Drive นะครับ Pure Drive เนี่ยจะเรียกว่าเป็น beginner ก็ได้ intermediate ก็ได้หรือว่าไปได้ถึง advanced นะครับซึ่ง Pure Drive ก็จะมีอยู่สามสี่สเปคนะครับแต่ที่ common เลยนะถ้าผู้ชายเราก็จะแนะนำให้ใช้ Pure Drive สามร้อยนะครับน้ำหนักสามร้อยกรัมหน้าร้อยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็น Pure Drive สองร้อยแปดสิบห้ากรัมนะครับเรียกว่า Pure Drive Team นะฮะแล้วก็รองลงมาจะเป็น Gravity Tour ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็นกระแสที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับทำให้ช่วยดันยอดขายตอนที่สินค้าเปิดตัวเดือนมกราได้ดีนะฮะก็ยังมีกระแสต่อเนื่องนะก็ยังมีคน pre-order Gravity Tour อยู่นะครับเนื่องจากว่าล็อตแรกที่มาเนี่ยของมันหมดในเวลารวดเร็วนะครับตอนนี้ก็ติด pre-order กันอยู่อันดับล่างๆรองลงมาเนี่ยก็จะเป็น E-Zone ซึ่งเราก็รู้ว่า E-Zone เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาช่วง Australian Open นะฮะสีสันสวยงาม E-Zone ฉีกวิธีการทำ Marketing แบบเรียกว่า completely เลยนะครับจากเดิมเนี่ยที่เขาออกแบบ racket มาเน้นโอเคสีสันให้ดูแบบเข้มแข็งให้ดูให้ดูน่าเชื่อถือนะครับสีสันมันจะดูแบบออก formal นิดๆนะดูแล้วบางทีก็เบื่อนะครับแต่ว่าใน E-Zone ตัวใหม่เนี่ย bright ออกมาเลยนะครับเขาใช้ชื่อสีว่า Blast Blue นะครับสีสันออกมาสะดุดตานะครับถ่ายทอดทีวีออกมานี่คือทุกคนจะถามว่าไม้สีน้ำเงินนั่นคืออะไรนะครับนั่นคือ Yonex E-Zone นะฮะโอเครองลงมาก็จะมี E-Zone หนึ่งร้อย แอล ก็เป็น E-Zone น้ำหนักเบานะครับ ที ไฟว์ สามร้อย กลับมาอีกแล้วเห็นไหมฮะปีนี้ ที ไฟว์ สามร้อย เอ่อเปิดตัวใหม่แล้วได้รับกระแสตอบรับดีดีกว่าตัวเก่าอีกนะครับแต่ไม่ได้บอกว่า performance มันจะดีกว่านะเพียงแต่ว่ามันตอบโจทย์คนที่เขาอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ intermediate เขาเป็น beginner ได้ดีมากขึ้นกว่าตัวเก่านะครับซึ่งอย่างที่บอกเดี๋ยวจะทำ episode แยกออกมานะครับรองลงมาก็จะเป็น Blade เก้าสิบแปด Pure Drive เก้าสิบแปด แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือ Shift เก้าสิบเก้า แอล หนึ่งร้อยสิบ ปีนะครับซึ่งวิลสันทำมาเฉลิมฉลองแบรนด์ครบรอบหนึ่งร้อยสิบ ปี แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Gravity ซึ่งก็ Gravity ก็เพิ่งจะเปิดตัวนะครับสเปค Mid Plus น้ำหนักสองร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะฮะแล้วก็จะเป็น Clash หนึ่งร้อยอ่ะเดี๋ยวเราจะพูดกันถึงเรื่อง Clash เวอร์ชันสามนะครับ Gravity อาร์ เอฟ ศูนย์หนึ่ง White Out นะครับโอเคล่างๆเนี่ยจะเป็นไม้ control ซะส่วนใหญ่นะครับเราก็จะจะอาจจะข้ามตรงนี้ไปนะครับทีนี้มาดูว่าโอเคผมจะพูดถึงจะแนะนำอะไรบ้างนะครับสำหรับมือใหม่เลยเนี่ยนะครับจาก list ไม้เทนนิสที่ขายดีในปี สองพันยี่สิบห้า เดือนเดือนแรกเนี่ยเอ่อผมจะพูดเรื่อง Pure Drive ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยสนใจแล้วก็คงจะมีหลายคำถามว่าเอ๊ะเราเหมาะกับ Pure Drive หรือเปล่าแล้วคู่เทียบของ Pure Drive คืออะไรนะครับ E-Zone นะครับ E-Zone หนึ่งร้อย แอล นะครับเป็นน้ำหนักไม้เอ่อโทษทีเป็นไม้น้ำหนักเบาที่เล่นง่ายนะครับคำว่า E-Zone ก็คือ easy แล้วก็ one นะครับก็คือง่ายนะครับเอ่อเราจะพูดถึง Shift เก้าสิบเก้า แอล ฉลองเอ่อรุ่นเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยสิบ ปีแบรนด์ Wilson นะครับเราจะพูดถึงเรื่อง Clash หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อย แอล แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะพูดถึงแร็กเก็ตที่ดีไซน์ออกมาสำหรับ ผู้หญิงนะฮะ Tecnifibre Tempo สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน สองร้อยแปดสิบห้า ซึ่งเป็นคู่เทียบโดยตรงกับ Babolat Pure Drive Team ที่หนัก สองร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับ โอเคเรามามามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ เอาเป็นว่า ผมขอเริ่มจากตัวที่แบบ เห็นแค่สีสันก็ตัดสินใจซื้อได้แล้วนะครับ อันนี้คือ Wilson Shift เก้าสิบเก้า แอล รุ่นเฉลิมฉลอง หนึ่งร้อยสิบ ปีแบรนด์ Wilson นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี Vintage นะครับ ผมพยายามจะดูว่าโอเคเขาทำเลียนแบบอะไรนะครับ ก็สิ่งที่ใกล้ที่สุดก็คือ Wilson Jack Kramer ซึ่งเป็นไม้เทนนิสที่ถูกผลิตขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะฮะ ก็ เป็นแร็กเก็ตที่ทำจากไม้นะครับ แล้วก็มีสีสันเนี่ยคล้ายๆแบบนี้เลย แต่ว่า Shift เก้าสิบเก้า แอล ไม่ใช่ไม้นะ อันนี้มันเป็นก็เป็นกราไฟต์เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเขาทำลวดลายให้มัน เหมือนกับไม้โบราณนะครับ Wilson Shift เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการตี topspin นะครับ ผมไม่ได้บอกบอกว่าเหมาะกับคนที่ตี topspin อยู่แล้วนะ คนที่อยากจะตี topspin แต่ว่าเขาอาจจะติดในเรื่องของเทคนิค ติดในเรื่องของสรีระที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาตีลูกจากล่างขึ้นบน ลำบากนะครับไอ้ตัวนี้มันจะช่วยให้เขาตี topspin ได้ง่ายนะครับ เนื่องจาก เขาทำ โครงสร้างไม้เนี่ยให้มันมีความอ่อนตัวในแนวนี้นะครับ ซึ่งทำเวลาที่เราตีเนี่ยมันจะทำให้บอลอยู่บนหน้าไม้ในระนาบ topspin เนี่ยนานขึ้น บอลจะหมุนมากขึ้นโดยทั้งๆที่เราไม่ต้องปรับวงสวิงนะฮะ ก็เป็นไม้ที่ ตีได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยสเปคเนี่ยผมว่ามันมัน perfect เลยนะครับสองร้อยแปดสิบห้า กรัม หน้า เก้าสิบเก้า แล้วก็ pattern สิบหกคูณยี่สิบ pattern เอ็น จะดูแน่นนิดนึงนะ มันจะให้ช่วยให้การตีแฟลต แน่นขึ้นด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังช่วยในเรื่องของการ ปัก topspin ด้วยนะครับ ผู้หญิงอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยตี topspin หรอก จะเป็นผู้ชายมากกว่านะครับ แต่ว่าโอเค ด้วยสีสันด้วย ดีไซน์ที่เขาทำออกมา แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันย้อนยุคกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ย มันทำให้ผู้หญิงหลายๆคนตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ก็เห็นอยู่ว่า ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา มันก็ติด top สิบ แร็กเก็ตที่ขายดีสุดนะครับ โอเค ตัวเนี้ย ผมถามทางวิลสันแล้วว่ามันเป็น limited edition หรือเปล่า หมายความว่ามันถูกสร้างขึ้นมาด้วย ปริมาณที่จำกัดหรือเปล่านะครับ ตอนแรกเขาบอกว่าใช่ แต่ตอนนี้เขามาถามผมว่าจะสั่งอีกไหม แสดงว่ามันมันอาจจะไม่ได้ limited เนาะ ก็อาจจะมีอยู่เรื่อยๆ แต่เพียงแต่ว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีเนี่ยมันคือเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้มันเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าโอเคแร็กเก็ตตัวนี้มันก็ จะจะยังมีขายอยู่นะฮะ แล้วก็ใครที่ ที่อยากจะมาดูตัวจริงนะครับ ก็แวะมาที่ร้านนะครับ ตัวนี้เราไม่มี demo นะนะครับ แต่เท่าที่เราลองเนี่ยเราเรารู้ว่าเราเราจะต้องแนะนำเอ็นอะไรให้กับลูกค้านะครับ เอ็นที่ work กับไม้เนี่ยมันจะเป็น เอ็น Soft Poly สองตัวนะฮะ ตัวแรกเป็น Tecnifibre Ice Coat สีขาวนะครับ มันก็จะ match กับสีของแร็กเก็ตตัวนี้ ตัวที่สองเป็น อะไรวะ Babolat อาร์ พี เอ็ม Hurricane ก็เป็นสีขาวเช่นกันนะฮะ เป็น เอ็น แปดเหลี่ยมที่มันให้ feel เหมือนกับ เอ็น กลมนะครับ แข็งนิดๆนะครับ แข็งกว่า Ice Coat ถ้าถ้าให้เลือกเนี่ย ถ้าผู้หญิงมือใหม่เลยเนี่ยผมจะแนะนำ Ice Coat แต่ถ้าเป็นผู้ชายผมจะให้ใช้ Hurricane นะครับ โอเค ตัวแรกจบไป ตัวที่สองเนี่ยเป็นค่าย Wilson อีกเหมือนกันนะครับ นี่คือ Wilson Clash เวอร์ชันสามนะครับ คือ Clash เวอร์ชันนี้เนี่ย มันจะเป็น Clash ที่เอาง่ายๆนะ สีไม่โดนนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงนะสีไม่สีไม่โดนแน่ๆแต่สำหรับผู้ชายเนี่ยผมคิดว่าก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ บางคนก็มองว่าเออมันสวยนะครับ บางคนก็มองว่ามันแบบน่าเบื่อนะ มันก็สีดำแล้วมันก็ดำไม่หมดด้วย มันก็มีสีออกส้มๆ แดงๆ อะไรแบบนี้นะฮะ ดูแล้วรวมๆแล้วเหมือนเทศกาลฮาโลวีนยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าโอเค สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเรามองข้ามไปก็คือว่า performance ของไม้ไม้ตัวนี้ดีกว่า Clash เวอร์ชันหนึ่ง ดีกว่า Clash เวอร์ชันสอง นะครับ คนที่เป็นมือใหม่ไม่รู้หรอกนะครับ แต่คนที่เคยตี Wilson Clash มาก่อนเนี่ย จะรู้ว่า Clash เวอร์ชันหนึ่ง มีปัญหาเรื่อง stability ทั้งๆที่เขาโปรโมทเรื่อง stability นะครับ ไม้มันอ่อนเกินไปจนกระทั่งเอาไปเล่นคู่แล้วมันมันไม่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 สามารถตี volley ไม่สามารถบล็อก volley ได้ดีนะครับ เราก็เลยไม่ค่อยเห็น Clash ใช้ในกลุ่มของคนที่ชอบเล่นคู่นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น beginner ที่แบบเล่นเดี่ยวนะครับ หรือว่าตีกับโค้ชตีกับเพื่อนเดี่ยวๆอย่างเงี้ย Clash เวอร์ชันสอง เขาปรับ stiffness เพิ่มขึ้นมาให้ให้ให้เฟรมเนี่ยมีความแข็งขึ้น เวลาตีเนี่ยมันมันจะไม่ flexible มากแล้ว แต่ปรากฏว่าพอปรับไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันก็เหมือนกับไม้เทนนิสรุ่นอื่นๆ ซึ่งพอมันเป็นไม้พอมันเทียบเท่ากับไม้เทนนิสรุ่นอื่นๆแล้วเขาจะมาซื้อ Clash ทำไมใช่ไหมฮะทำให้จุดเด่นของ Clash มันหายไปในเวอร์ชันสอง ไม่ได้รับความนิยมนะฮะเวอร์ชันสามเนี่ยโอเค ผมว่าอันนี้เป็นส่วนผสมที่ที่ลงตัวแล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยทดสอบมาทั้งทั้งสามเวอร์ชันนะครับ ทั้ง Clash ร้อย น้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็ Clash ร้อย แอล น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบ กรัม คือตัวนี้นะครับ นี่คือตัวนี้เลย แล้วก็ Clash ร้อย Pro หนัก สามร้อยห้า กรัม ที่ผมชอบที่สุดนะ คือตัวนี้ ร้อย แอล เอ่อมันเป็นแร็กเก็ตที่ทำให้คนที่มีอาการเจ็บแขนอย่างผมอยู่ตอนนี้นะครับ คือตอนนี้ผมไม่สามารถตีแร็กเก็ตที่ที่มันแข็งมากๆได้แล้วนะครับ แล้วก็แร็กเก็ตที่หัวหนักๆมากได้แล้วนะครับ ผมต้องตีแร็กเก็ตที่เบาๆ แล้วก็ต้องเป็นแร็กเก็ตที่มี power พอสมควร เพราะตอนนี้คือมันมันมีอาการแบบเจ็บข้อศอก เจ็บข้อมือเนื่องจากเราทดสอบแร็กเก็ตกันมาเยอะเนี่ย ก็ก็จะเป็น Clash ตัวนี้แหละที่ที่ผมตีแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะแม่งเออมันมันมีmagic ของมันนะผมผมว่ามันมันอธิบายยากเหมือนกัน คือเนื่องจากว่าเราเรารู้ว่าในเวอร์ชันหนึ่งเป็น feel ที่เราชอบแหละ แต่ว่ามันไม่ stable เวอร์ชันนี้มันมันมันแก้ปัญหานั้นแหละนะครับ คือผมสามารถตีแบ็คแฮนด์มือเดียวแล้วส่งลูกไปถึงท้ายคอร์ตได้ คือปกติไม้ที่มันหนักแค่นี้มันต้องใช้แรงมหาศาลเลยในการที่แบบจะ drive แบ็คแฮนด์มือเดียวเพื่อให้ไปถึงท้ายคอร์ตแต่ว่าตัวนี้มันมันช่วยได้เยอะนะครับเอ่อมันก็จะมีบาง moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันส่งลูกไปถึงท้ายคอร์ตเราไม่รู้ว่าทำไมไอ้ลูกที่เราตีคิดว่าจะออกมันลง แล้วมันก็มี moment ที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ลูกที่มันคิดว่าเราคิดว่าลงแล้วมันไม่ลงคือมันมันตอบไม่ได้เหมือนกันมันเหมือนกับว่าแร็กเก็ตตัวนี้มีเทคโนโลยีเยอะพอสมควรที่มันจะช่วยเรานะครับมันมันอาจจะทำให้คนที่แบบเคยตีเทนนิสมาก่อนเนี่ยมันอาจเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันมันไม่ connect กับเขาอ่ะมันไม่รู้สึกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับกับแร็กเก็ตเพราะว่าเวลาตีไปเนี่ยมันจะเหมือนมีคนช่วยเราตีตลอดเวลานะครับจุดเด่นของอันนี้ก็คือว่ามันจะช่วยให้การแรลลี่บอลง่ายขึ้นนะครับเอ่อเท่าที่พวกเราได้ลองมาเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ทำให้เราแรลลี่บอลได้ได้นานสุดนะครับการแรลลี่บอลก็คือการตีโต้กันไปมาเนี่ยซึ่ง beginner เนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้แหละนะครับก็คือว่าโอเคเดี๋ยวตีเดี๋ยวสักพักบอลตายไม่ถึง สิบ บอลเอาหลบบอลหล่นไปอีกแล้วอะไรแบบนี้การมีตัวนี้มันจะช่วยลดภาระของเขานะครับช่วยให้เขาสามารถแรลลี่ได้นานนะครับมี สอง สเปคที่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าเราแบบแข็งแรงดีนะก็ไป Clash ร้อย ร้อยน้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบห้า กรัม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีแรงก็ก็เป็นอันนี้นะครับ Clash สองร้อยแปดสิบห้า กรัมเอ่อเราทำ demo ไว้ทั้ง สาม สเปคนะแต่ว่าถ้าจะแนะนำแบบผมแนะนำให้มาลอง Clash ร้อย แอล ก่อนเลยนะครับผมคิดว่าเป็นเป็น Clash ที่ที่ดีที่สุดใน สาม สเปคที่ผมได้ลองมานะครับอันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวโอเคต่อมาเนี่ยจะเป็นนี่ครับนี่คือ Babolat Pure Drive Team นะฮะโอเค Babolat Pure Drive เนี่ยเป็นไม้เทนนิสซีรีส์ที่เก่าแก่มีอายุยาวนานอย่างน้อย สามสิบ ปีนะครับก็ประมาณ สามสิบ ปีนิดๆอ่ะเริ่มตั้งแต่สมัยที่ราฟาเอล นาดาลเพิ่งจะเข้ามาแข่งขันระดับอาชีพนะฮะเขาก็ใช้ Pure Drive เนี่ยจนก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็น Pure Aero นะครับจุดเด่นของ Pure Drive เนี่ยคือเรื่อง power นะฮะอะไรที่มันสร้าง power ให้กับ Pure Drive นะครับความแข็งของแร็กเก็ตนะฮะความหนาของของของเฟรมนะครับที่มันจะทำให้แร็กเก็ตแข็งแล้วก็สร้าง power ได้ง่ายนะครับคนที่ที่ชอบ Pure Drive เนี่ยเป็นคนที่ตีบอลหนักนะครับเป็นคนที่อยู่ในระดับเรียกว่าตีเทนนิสไปแล้วแล้วก็ rally บอล control บอลได้ดีแล้วตอนนี้คือเขาต้องการ power นะฮะเราจะสังเกตเวลาที่เราเดินไปตามสนามเทนนิสเนี่ยเราจะเจอคนที่ใช้ Pure Drive เยอะนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนตีแรงนะครับถามว่ามันเหมาะกับ beginner หรือเปล่าตีได้นะครับ beginner สามารถตีได้แต่ว่าที่เราเจอส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาจะเป็นนักเทนนิสเยาวชนจะเป็นคนที่เล่นเทนนิสค่อนข้างจะซีเรียสนะครับตีเล่นเซตตีเล่นคู่นะฮะเขาจะใช้เนี่ย Babolat Pure Drive ไม่ว่าจะเป็น สามร้อย กรัมหรือ สองร้อยแปดสิบห้า กรัมนะครับเอ่อเอกลักษณ์ของของไม้ตัวนี้ที่มีมาตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วก็คือสีสันนะฮะสีสันมันจะเป็นสีออกน้ำเงินฟ้าแล้วก็กลมนะครับเนี่ยสามโทนเนี่ยสลับสลับกันอยู่สลับสลับกันอยู่ในในแร็กเก็ตตัวนี้นะครับซึ่งพวกเราได้ลองนะส่วนตัวผมชอบ Pure Drive เก้าสิบแปด นะครับมันเป็นสเปคก็ใหม่ๆนะมันเป็นมันเป็นสเปคที่ที่ที่หน้าเล็กกว่านี้นะครับจากร้อยเหลือเก้าสิบแปดแล้วก็น้ำหนักสามร้อยห้ากรัมนะครับตัวนั้นเนี่ยมันมันมันให้ feel ในการตีบอลที่ที่หนักแน่นที่สุดรู้สึกว่าไม้มันตันนะครับไม่เหมือน Pure Drive ตัวสามร้อยกรัมหรือสองร้อยแปดสิบห้ากรัมที่มันจะรู้สึกโปร่งกว่ามันรู้สึกกลวงกว่าเวลาตีบอลเนี่ยเราจะรู้สึกเลยคนที่ไม่เคยเล่นเทนนิสมาก่อนคนที่เป็นมือใหม่อะไรพวกนี้เขาเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่ากลวงคืออะไรแน่นคืออะไรอะไรแบบนี้นะครับแต่เอาเป็นว่า Pure Drive เนี่ยมันชนะใจคนด้วยด้วยเรื่องของ power ด้วยเรื่องของความง่ายในการตีนะฮะ มือใหม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่าแร็กเก็ตตัวนี้มีความแข็งสูงนะครับ หรือว่า stiffness สูง ถ้าคุณยังไม่ ไม่ได้มีวงสวิงที่ที่ consistent ที่สม่ำเสมออะไรพวกนี้ตีบอลยังไม่แม่นเนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำนะจะจะจะแนะนำอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีบอลได้ แม่นยำนะครับ ตีเข้า sweet spot เนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ มี สาม น้ำหนักก็คือ สามร้อยห้า กรัมหน้า เก้าสิบแปด สามร้อย กรัมหน้า ร้อย Standard Pure Drive นะครับ แล้วก็เอ่อ สองร้อยแปดสิบห้า กรัมหน้า ร้อย ก็คือ Pure Drive Team ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่ที่ใช้แร็กเก็ตตัวนี้ หรือไม่ก็ นักเทนนิสเยาวชน สิบ ปี สิบสอง ปีนะครับ สามารถใช้อันนี้ได้นะฮะ ทีนี้เมื่อกี้ผมพูดไปถึงว่า อันนี้มันเป็นไม้แข็งนะฮะ มันจะเหมาะกับคนที่ที่ตีแม่นนะครับ ทีนี้ถ้าเราตีไม่แม่นเนี่ย ผมจะแนะนำตัวนี้ครับ ที่เป็นคู่เทียบกันเลยนะฮะ อันนี้อาจจะไม่ใช่แร็กเก็ตใหม่นะ อันนี้เป็น Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน สองแปดห้า นะครับ เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นเป็นแร็กเก็ตที่มีอายุมาหนึ่งปีแล้ว แต่ว่าเป็นแร็กเก็ตที่ มือใหม่ ชอบกันนะครับ แล้วก็เป็นถือว่าเป็นแร็กเก็ตที่ขายดีด้วยนะฮะ เวลาที่แบบคนที่เป็นมือใหม่เขามา demo แร็กเก็ตเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าวิลสันคืออะไร เขาไม่รู้ว่า Babolat คืออะไร เพราะฉะนั้น ความคิดของเขา ค่อนข้างจะกลางนะครับ แต่ละแบรนด์มีมีมี power เท่ากัน มีศักดิ์ศรีเท่ากันนะฮะ feedback ที่เราได้เนี่ย ถ้าเป็น beginner เนี่ยจะชอบอันนี้ นะครับ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน มันมี feel ที่ คนที่ วงสวิงยังไม่แข็งแรงเนี่ยเขาจะชอบนะครับ คือไม้มันจะอ่อนก้านอ่อนกว่า แต่ว่าให้ power level เนี่ยใกล้ๆกับอันนี้นะครับ แล้วก็ให้สัมผัสบอลที่ที่นุ่มกว่านะฮะ ในขณะที่ Pure Drive เนี่ยก้านมันแข็ง แล้วก็ให้สัมผัสบอลที่แข็งเช่นกันนะครับ แต่ว่าบอลมันจะพุ่งกว่า นะฮะ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนที่ตีเป็นแล้ว คนที่ตีบอลแม่นนะครับ ทีนี้ถ้าตัวเองยังไม่ชัวร์ว่า อันไหนนะครับ แนะนำให้มาลองนะครับ ที่ร้านเรามีให้ลองทั้งสองตัวนะฮะ ก็ เราขึ้นเอ็นไว้ ก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ แต่ก็มาลองดูได้นะครับว่าโอเคเราเราจะชอบ feel แบบไหน ซึ่งผมว่า ห้า นาทีแรกเนี่ยมันตอบได้แล้วแหละว่าว่าเราจะจะชอบอันไหนนะครับ โอเคอ่ะกับอีกอันนึงที่เป็น แร็กเก็ต ก็ถือว่าไม่ไม่ใหม่ไม่เก่านะครับ อายุประมาณปีหนึ่งเหมือนกัน Tecnifibre Tempo นะฮะ ซึ่ง Tempo เนี่ยเป็นแร็กเก็ตที่ออกแบบสำหรับ นักเทนนิสผู้หญิงนะครับ ที่อาจจะ สรีระ เล็กนะครับ ไม่สูงมาก แต่สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ แต่ว่าโอเค อาจจะไม่ได้เล่นกีฬา อื่นๆนะครับทำให้แบบการทักษะการเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนตัวเนี่ย น้อยกว่าคนที่เล่นกีฬาเป็นประจำนะครับเขาจะทำไม้ที่มันแบบมีความยาวแค่ ยี่สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็คือมันสั้นกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ การที่มันแร็กเก็ตมันสั้นลงเนี่ยมันช่วยให้เขาตีได้ง่ายนะฮะซึ่ง ผู้หญิงหลายๆคนที่เขาได้มาลองเนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆ เพิ่งเริ่มต้นไม่ไม่ค่อยมีแรงเนี่ย จะไปได้กับแร็กเก็ตตัวนี้นะครับทำให้มันก็เป็นแร็กเก็ตที่อยู่ใน category พิเศษ ที่สำหรับ คนตัวเล็กนะครับไม่ค่อยมีแรงนะครับ อันนั้นเป็น Tecnifibre Tempo นะฮะ โอเค ตัวต่อมาที่จะพูดถึงนะครับเป็นเป็นเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ คือ Yonex E-Zone หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อย แอล นะครับซึ่งซึ่งผมไม่มีตัวอย่างมาในวันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราขายหมดแล้วเอ่อ Yonex E-Zone หนึ่งร้อย เนี่ยเป็นเป็นแร็กเก็ตแนว power คล้ายๆกับ คล้ายๆกับ Pure Drive เนี่ย เวลาที่เราเดินไปในสนามเนี่ยเราจะเจอแร็กเก็ตสีน้ำเงินอยู่สอง สองยี่ห้อ ก็คือ Babolat Pure Drive แล้วก็ Yonex E-Zone นะครับ ซึ่ง E-Zone เนี่ย มันมีความแตกต่างจาก Pure Drive ตรงที่ว่า Sweet Spot มันใหญ่กว่านะครับ ตีสบายกว่านะครับแต่ว่าปัญหาเดียวที่มันเจอเนี่ยก็คือว่าเวลาที่บอลที่มันออกไปแล้วเนี่ย มันออกไปด้วยความแรงแต่มันจะไปแผ่วปลายในขณะที่ Babolat เนี่ยมันจะไปเสมอต้นเสมอปลาย ยิงออกไปตรงนี้เท่าไหร่มันก็ไปตก มันก็แรงเท่าเกือบเท่าเดิมนะฮะในขณะที่ ของ E-Zone เนี่ยมันจะมี spin แล้วมันทำให้ลูกมันไปแผ่วตรงจังหวะปลายคือคือพวกเราเนี่ยสังเกตจากลูกค้าที่ได้ตีเนี่ย หลายเคสแล้วที่เจอ ว่า พอยิงออกไปเอ๊ะทำไมมัน feel มัน feel มันออกไปแน่น feel มันออกไปแล้วลูกเหมือนพุ่ง แต่พอมาอยู่ ท้ายๆคอร์ตแล้วมันจะจะแผ่วลงนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าทำไมเขาเขาออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าจุดเด่นที่ที่เรารู้สึกว่า E-Zone เหนือกว่า Babolat Pure Drive เนี่ยก็คือ เรื่องของ control นะครับ control เนี่ย เวลาที่เราตีบอลมันจะมีจังหวะที่เราลั่น จังหวะที่เราตีแล้วมันแผ่วลงอะไรแบบนี้นะครับ E-Zone เนี่ยมันจะช่วยให้เรา control depth หรือความลึกของของการตีได้ดีนะฮะแต่สำหรับมือใหม่มันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องความสบายนะครับ E-Zone ถือว่าเป็นแร็กเก็ตที่ที่ตีสบายนะครับสาวๆชอบนะฮะ sweet spot ใหญ่ตียังไงก็โดนตียังไงก็รู้สึกว่าเหมือนโดน sweet spot ตลอดเวลา ก็ เรามีให้ลองเช่นกันที่ร้านนะครับแต่ตอนนี้เราจะมีอยู่แค่ E-Zone หนึ่งร้อย นะครับเดือนมีนาคมเราจะมีครบทุก E-Zone แล้วนะฮะก็จะมี E-Zone เก้าสิบแปด E-Zone หนึ่งร้อย แล้วก็ E-Zone หนึ่งร้อย แอล นะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยเราแนะนำ E-Zone หนึ่งร้อย แอล นะครับแล้วลองตีเทียบกับอีกสองแร็กเก็ตก็คือ Babolat Pure Drive แล้วก็ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน นะครับคือเป็น demo สาม อันที่ ที่ต้องลองอ่ะเพราะว่า คือ อันนี้จากอ่ะถ้าถ้าจากตัวเลขที่เราโชว์ไปเมื่อเมื่อตอนต้นคลิปนะฮะจะเห็นว่า ในภาพของคนที่เล่นเทนนิสมาเนี่ย เขาจะไม่มี Tecnifibre อยู่ในหัวเลยเขาจะมองว่าโอเคแบรนด์นี้มันแบรนด์ใหม่ไม่ไม่สนใจไม่น่าสนใจนะครับ แต่ตัวเลขมันฟ้องนะฮะว่าโอเคเวลาที่ลูกค้ามือใหม่อ่ะ เขาเขาเป็นกลาง เขา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเป็นหลักทุกแบรนด์มีสิทธิ์เท่ากันมี power เท่ากัน แล้วเราวัดกันด้วย demo เลย performance จากการ demo เลย มันถึงเห็นผลของ Tecnifibre ขึ้นมานะครับ เราถึงเห็นแบรนด์อื่นที่ไม่ได้อยู่ใน Big Four นะฮะขึ้นมานะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นเป็นเป็นเหตุผลว่าทำไมที่ร้านเราถึงมี Tecnifibre เยอะกว่าที่อื่นนะครับ เพราะว่ามันคือผลที่เราทดสอบนะครับ มันคือมันคือผลทางวิทยาศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องของการตลาดนะฮะเราเราเปิดให้ทุกคนได้ลองเปรียบเทียบกันนะครับแบรนด์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Babolat Yonex Wilson นะครับแล้วก็แบรนด์ที่เป็น Uprising อย่าง Tecnifibre อะไรเงี้ยหรือว่าเป็น Solinco ที่กำลังขึ้นมาเนี่ยมาลองดูว่าถ้าเราทดสอบแบบกลางๆเนี่ยเป็นกลางเนี่ยเรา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 จะชอบแบบไหนนะครับ มันอาจจะเปิดโลก <laughs> ให้คุณไปอีกทางหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็มีมีบางเคสที่ลูกค้าแบบเขาเขามี choice มาในใจแล้วว่าเขาจะมาทดลองไม้ Head Extreme นะครับจำได้ว่าลูกค้าท่านนี้มาจากต่างจังหวัดด้วย มี Head Extreme มาอยู่ในใจแล้วขอขอทดลอง ลอง Head Extreme ลอง Babolat Pure Aero แล้วก็ลอง Tecnifibre นะครับ คือสุดท้ายเนี่ยแร็กเก็ตที่เข้าตาเขาอะคือคือ Tecnifibre ที เอฟ เอ็กซ์ วัน แล้วก็ Tecnifibre T ที เอฟ เอ้ย ที ไฟว์ สองแปดศูนย์อะไรเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะกลายเป็นว่าอันดับหนึ่งอันดับสองในใจเขาเป็น Tecnifibre ทั้งคู่ตัวเขาเองเขาก็เขาเขาก็รู้สึกสับสนนะดูดูดูอาการก็รู้ว่ามันมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาคิดมาในตอนแรกนะครับ แล้วก็คือในวันนั้นเนี่ยเราขายไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าคือไอ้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 เรื่องความสับสนที่ที่เจอตอน demo เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกไม่มั่นใจทำให้เขารู้สึกลังเลว่าเฮ้ยมันมีไม้ที่มันดีกว่าที่เขาคิดอ่ะมันมีไม้ที่มันตอบโจทย์มากกว่าที่เขาเห็นในสื่อต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่ผมแชร์ให้ตอนต้นเนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นเป็นตัวเลขที่มีความเป็นวิทยาศาสตร์มีความ open นะฮะผมคิดว่าเราก็ไม่ได้โฆษณาจนกระทั่งรู้สึกว่าเราเราหลอกลูกค้านะครับ เพราะว่าผลมันออกมามันมันฟ้องแหละว่าโอเค เราก็ไม่ได้ไปอิงไปตามกระแสหลักนะ มันก็จะมี mix มีมี diversity ของของแบรนด์ต่างๆ ที่เขาเปิดโอกาสให้ demo นะครับ เปิดโอกาสให้กับคนที่ต้องการแร็กเก็ตที่มี performance จริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าสีสันสวยงามแล้วเราซื้อ หรือว่านักกีฬาดังๆใช้เราซื้อนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อแร็กเก็ตนะครับอ่าโอเคคุณคุณดูรีวิวได้ส่วนหนึ่ง คุณสามารถที่จะเปิด YouTube แล้วดู โอเครีวิวเวอร์ท่านนี้บอก โอเค best five beginner racket นะครับอ่า top ten power racket อะไรต่างๆ นานาพวกนี้แต่อย่าลืมว่าพวกนี้เป็น personal opinion สำหรับคนหนึ่งคนที่เขาเลือกว่าอะไรที่มันมันดีกับเขานะครับแต่ว่าตัวเลขที่ผมโชว์ตอนต้นเนี่ยนั่นคือมาจาก สองพัน ลูกค้านะครับแล้วก็ใน สองพัน นั้นนะครึ่งหนึ่งเนี่ยพวกเราลงไปตีกับเขาด้วยเราคุยกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ย insight ที่มันเกิดขึ้นตัวเลขที่ผมแชร์ไปตอนแรกเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงจากหน้างานนะครับก็ฝากไว้สำหรับคนที่ที่มีคำถามนะครับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่เรามาพูดเนี่ยเกินจริงหรือเปล่า แวะมาดูนะครับลองแวะมา demo ดูว่า สิ่งที่ที่ที่คุณเชื่อมากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย มันมันเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่านะครับก็ฝากไว้วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ